รับแชมป์มาแล้วสองสนามซ้อนภายในเดือนล่าสุดครับ มาสุราษฎร์วันนี้ครับเจภูเก็ต แฟนๆทางบ้านครับกดแชร์กันด้วยฮะดูผ่าน Facebook Fanpage นะครับทั้ง เอ็น จี โอ Racing Thailand แล้วก็เพจ เอส สองครับ ก็ต้อนรับเสียเกาะอะไรแต่งด้วยนะฮะมาถึงแล้วนะครับบอมรังสิตครับ พร้อม พร้อมแล้วไปแล้วเว้ย หนึ่งจุดสี่แปด ครับพี่น้อง สามจุดเจ็ดสี่สี่ สิบห้าเท่าไหร่ ห้าเจ็ดศูนย์สี่ เอาแล้วเว้ยแปดวิคันแรกแปดเก้าแปดเก้า แปดเก้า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 โอ้โห คันแรกครับแสนห้าหมื่นห้าพันบอมรังสิตขอเสียงตบมือ เย็ดเก้ แปดจุดเก้าแปดสาม